คงจะไม่ลืมข้อความในอรรถกถาที่ว่าการศึกษาพระไตรปิฎกถ้าศึกษาผิดแล้วเป็นโทษ คือถ้าเข้าใจพระวินัยผิดก็จะทำให้กระทำสิ่งซึ่งเป็นโทษ เพราะคิดว่า พระวินัยไม่ได้แสดงไว้อย่างนั้น เข้าใจในพระวินัยผิดไป และถ้าศึกษาพระสูตรโดยที่ไม่ได้พิจารณาโดยละเอียดก็จะทำให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นผิดคลาดเคลื่อนจากสภาพธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง และถ้าศึกษาพระอภิธรรมผิดนะคะ คือคิดถึงสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ก็อุตส่าห์คิดพิจารณาค้นคว้าสงสัยไม่ควรแก่การที่จะพิจารณานะคะ ก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตฟุ้งซ่าน เพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามแม้ว่าจะได้ฟังพระธรรมแล้ว ก็ต้องเป็นผู้ที่พิจารณาตนเองโดยละเอียดนะคะ ว่าการฟังพระธรรมเพื่ออะไร เพื่อที่จะรู้จักตัวเองตามความเป็นจริง และก็เพื่อที่จะเห็นโทษของตนเอง อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่เห็นความสามารถ เห็นความเก่ง เห็นความดี เห็นกุศลของตนเอง แต่ว่าพิจารณาเพื่อให้พระธรรมเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนกระจกเงาที่ใสที่จะส่องให้เห็นกิเลสแม้ของตนเองอย่างละเอียด ผู้นั้นชื่อว่าได้ประโยชน์จากพระธรรม